ก็ ขอสวัสดีนะครับ สวัสดี เพื่อนๆพี่ๆสมาชิก และสายแข็งนะฮะ แล้วก็ ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามารับชมนะครับ เพิ่ง เปิดเข้ามาเจอ คลิปนี้นะฮะ ก็ ยินดีต้อนรับนะครับสมาชิกของ เข้ามาเป็นสมาชิก ของบ้านสายแข็งนะฮะ <laughs> วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะฮะที่ ไม่ได้ออกหมายนะครับ ไม่ได้ออกหมายเพราะว่า เร่งงานนะฮะเร่งงานให้ ท่านนะฮะที่สั่งเข้ามานะครับที่สั่งของเข้ามานะครับ ที่ยังไม่ได้ของที่รอกันอยู่นะครับรอกันค่อนข้างแน่นเหมือนกันนะฮะช่วงนี้นะ สำหรับการรอนะครับ ก็ วันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับเอาลูกมาให้ดูนะครับ ไอ้พวกนี้ก็ จะมีเจ้าของหมดแล้วนะฮะ ก็ต้อง ขออนุญาตเจ้าของ นะครับ <laughs> ขอถ่ายคลิปก่อนนะครับถ่ายคลิปลงก่อนนะ ก็มาเอาลูกมาให้ดูนะครับวันนี้นะ แต่ละตัวแต่ละลูกนะฮะ ก็จะเอามาให้ดูนะครับผม แต่ละตัวแต่ละรุ่นนะฮะ โอเค ก็ สำหรับใครที่ ถามเข้ามานะครับ ว่า ทำหัวแหลมเบอร์3หรือเปล่านะครับ หัวแหลมเบอร์3มีหรือเปล่านะครับมีนะครับหัวแหลมเบอร์3นะฮะ หัวแหลมเบอร์3ก็ทำเหมือนกันนะครับผม หัวแหลมเบอร์3นะครับ นี่ฮะ จะเป็นลักษณะนี้นะครับผม นี่นะฮะ ใครไม่เคยเห็นนะฮะหัวแหลมเบอร์3นะ มีคน สอบถามเข้ามานะครับก็ ตอบให้นะฮะ เบอร์3นะครับเบอร์3ของหัวแหลมเบอร์3นะฮะ นี่นะฮะ กล้องไม่โฟกัสนะครับ นี่นะฮะ เป็นหัวแหลมเบอร์3นะครับผม น้ำหนักก็อยู่ที่ ของเบอร์3นะ ก็จะอยู่ที่31เกรนนะฮะ สำหรับหัวแหลมนะครับ โอเค แล้วก็ เบอร์3เหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นหัวตันนะฮะตัวนี้ นะครับ เบอร์3หัวตันนะฮะ หัวจะไม่มีรูนะครับผม สำหรับหัวตันนะ ลูกที่ คนที่ไม่เคยใช้งานก็ อยากจะลองอยากจะอะไรก็ทักเข้ามานะฮะ ลักษณะของ ลูกหัวตันนะฮะเบอร์3นะครับ หัวจะไม่มีรูนะฮะ นี่นะครับ นี่นะฮะ ไม่มีรูนะครับตัวนี้นะ กระโปรงก็คล้ายๆกันนะฮะ เหมือนกันเลยนะครับ ตัวเปิดกระโปรงเป็นตัวเดียวกันนะครับ แล้วก็หัวรูนะครับ หัวรูเบอร์3นะครับ หัวรูเบอร์3จะ ไม่มีก็ มีเหมือนกันนะฮะ นี่นะฮะสำหรับหัวรูเบอร์3นะครับ น้ำหนักอยู่ที่30เกรนนะครับสำหรับหัวรูนะ นี่นะฮะ ตัวนี้เป็นเบอร์3นะครับ 6.35 นะฮะ ความโตของลูก 6.35 นะฮะ แล้วก็ ตัวนี้ นะฮะ ก็จะเป็นเบอร์1นะครับ เป็นสลักเบอร์1นะฮะ ตัวนี้จะเป็นเบอร์1นะฮะนี่นะฮะ เงาเงาแววแววเลยนะฮะสำหรับเบอร์1จะเทียบให้ดูนะครับว่า เบอร์1กับเบอร์3นะฮะ อันนี้เป็นเบอร์1นะครับ กับสลักเบอร์3นะครับแตกต่างกันขนาดไหนนะฮะ นี่นะฮะ ลูกเบอร์1กับเบอร์3นะครับ นี่นะฮะ เบอร์1เอาเบอร์2มาด้วยเดี๋ยว เบอร์2ด้วยนะฮะ สายแข็งก็เป็นหวัดนะครับ นี่นะครับ สลักเบอร์1เบอร์2แล้วก็เบอร์3นะฮะ มีทั้ง3เบอร์นะครับผม ทำทั้ง3เบอร์นะฮะ เบอร์1เบอร์2เบอร์3นะครับ ลักษณะลูกก็จะประมาณนี้นะครับผม ส่วนหัวแหลมเบอร์2นะครับ หัวแหลมเบอร์2นะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะฮะหัวแหลมเบอร์2นะ รูปทรง จะเป็นลักษณะนี้นะฮะ นะครับหัวแหลมนะครับ ของเบอร์2นะครับน้ำหนักอยู่ที่20เกรนนะครับตัวนี้นะ สำหรับหัวแหลมเบอร์2นะครับ ดูชัดๆเลยนะฮะ ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็หัวรูนะครับหัวรูเบอร์2นะ สลักหัวรูนะฮะ น้ำหนักก็ 20.2 เกรนนะฮะตัวนี้นะ สำหรับหัวรูนะครับ เบอร์2เหมือนกันนะครับ แล้วก็ หัวตันนะฮะหัวตันเบอร์2นะครับ นะ หัวจะไม่มีรูนะครับสังเกตดีๆนะฮะ นะ หัวจะไม่มีรูนะฮะเบอร์2หัวตันนะครับผม น้ำหนักอยู่ที่23เกรนนะฮะตัวนี้นะ เบอร์2นะครับ ลูกก็จะมีประมาณนี้นะฮะที่ทำกันอยู่นะ ตัวที่ ขายดีที่สุดนะครับก็น่าจะเป็นตัวสลักหัวรูนะฮะ แล้วก็ตัว หัวระเบิดนะครับวันนี้ไม่ได้เอามาให้ดูนะฮะตัวหัวระเบิดตัวนี้นะครับก็จะขายดีที่สุดเลย ของ ทาง สายแข็งนะครับของทางช่องสายแข็งนะฮะ ก็จะมี2ตัวที่ ออกดีที่สุดนะครับ แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งของเบอร์2นะฮะ ก็จะเป็นหัวตัดหัวล่าเป็นหัวตัดนะฮะนี่นะฮะ ใครที่เคยใช้งานแล้วก็ คอมเมนต์เข้ามาได้นะฮะ ว่าใช้ดีไม่ดียังไงก็คอมเมนต์ได้นะครับผม ใช้ดี ก็คอมเมนต์ได้ใช้ไม่ดีก็คอมเมนต์ได้ครับรับฟังความคิดเห็นของทุกๆท่านนะฮะ หัวลูกหัวตัดก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเบอร์2นะ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ของทั้งหมดที่เอามาให้ดูไม่ให้ชมกันวันนี้ก็มีเจ้าของหมดแล้วนะฮะ ก็ยังทำไม่ทันอยู่นะครับตอนนี้ กล่องก็ รอส่งกันเยอะเหมือนกันนะฮะ กล่องที่แพ็คไว้นะครับ ก็น่าจะส่งวันนี้นะครับส่วน กล่องที่แพ็คไว้นะครับ จะออกส่งให้วันนี้นะครับ ใครที่ยังรอรับอยู่หรือรอใช้งานอยู่ก็รอรับได้เลยนะฮะสำหรับใครที่สั่งเข้ามาแล้วนะครับผม ก็ ในส่วนที่แพ็ครอส่งก็มีนะฮะ แพ็ครอส่งก็มีนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ออกส่ง ให้ทุกๆท่านเลยนะครับที่รอกันอยู่นะ คนที่เข้ามาทีหลังก็ ยังไม่ได้นะฮะ ก็รอตามคิวตามดิวนะฮะสำหรับใครที่เข้ามาหลังๆนะฮะ ก็ผมก็แจ้งไปตั้งแต่แรกแล้วนะฮะ ว่า รอนิดนึงนะฮะ ไม่นานเกินรอนะครับผม โอเคครับ ใครที่สนใจ อยากจะได้อยากจะลอง ตัวไหนหลายๆมีหลายๆตัวให้ลองให้เทส กันหลายๆตัวนะฮะสำหรับสายแข็งนะ สำหรับสายล่านะฮะ ลูกตอกที่สำหรับสายล่านะครับผม ก็ ใครที่เพิ่งเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะ เพื่อเป็นกำลังใจให้สายแข็งได้ทำคลิปต่อๆไป ให้ได้ดูได้ชมกันอีกนะครับ ก็ คลิปหน้า จะไปล่าที่ไหนกัน หรือ ไปล่ากับตัวไหนก็ ติดตามรับชมกันนะฮะ กดกระดิ่งไว้นะครับผมเพื่อจะให้คลิปแจ้งเตือนเวลา สายแข็งทำคลิปใหม่ๆลงคลิปใหม่ๆให้ท่านได้ดูได้ชมกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้เท่านี้นะครับฝาก ลูกตอกของสายแข็งด้วยนะครับ สวัสดีครับ